สวัสดีครับ แอดมินโจ้นะครับ กับช่อง Gu Like Com นะครับ วันนี้เราก็จะมา Unbox ครับ แกะกล่องเจ้าตัว Toughliquid Ultra สี่สองศูนย์ RGB กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่ของเจ้า Toughliquid Ultra สองแปดศูนย์ นะฮะ สี่สองศูนย์ ก็จะมีพัดลม สิบสี่ เซน สาม ตัว ส่วนตัว สองแปดศูนย์ นั้นก็จะมีพัดลม สิบสี่ เซน สอง ตัวนะครับ มาดูกันที่ตัวกล่องนะฮะ เป็นกล่องกระดาษแข็งนะฮะ สีเทากับดำตามสไตล์ของ Thermaltake ตรงนี้ก็มีเขียนว่า Toughliquid Ultra สี่สองศูนย์ RGB aio Liquid Cooler นะครับ aio ย่อมาจากอะไร All in One Cooper Base Design นะฮะ ความดังนะครับ สามสิบจุดเจ็ด เดซิเบล รอบพัดลมเนี่ยสามารถปรับได้ ห้าร้อย ถึง สองพัน รอบ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆฮะ แล้วก็เป็นสเปคตามตารางด้านหลังนี้นะครับผม สเปคเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เรามาดูกัน ตารางนะครับก็จะมีฟีเจอร์นะครับเป็น built-in สองจุดหนึ่ง แอล ซี ดี monitor ก็คือจะเป็นหน้าจอ สองจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะฮะที่ water block นะครับ ก็ support คลิปนะฮะ ใส่ไฟล์คลิปไปได้นะครับ สามารถวัด temperature แบบ real time ได้นะฮะ วัดความเร็ว ซี พี ยู ได้นะครับ monitor อะไรต่างๆได้นะ ไฟ RGB นะครับก็ปรับแต่งได้ผ่านทางโปรแกรม ที ที อาร์ จี บี Plus สองจุดศูนย์ สเปคนะครับ รองรับ Intel สองศูนย์หกหก สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ขีดสาม สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อย ไล่ลงไปเรื่อยๆ เอ เอ็ม ดี นะครับก็ เอ เอ็ม ไฟว์ เอ เอ็ม โฟร์ ไล่ลงไปเลย Water Block นะครับก็ทำมาจากทองแดงฮะ ตัวปั๊มนะครับ speed สามพันห้าร้อย รอบ ความละเอียดหน้าจอ Display ตัวนี้นะฮะที่ ซี พี ยู Box อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล การเชื่อมต่อก็เป็น Micro ยู เอส บี to เก้า pin ยู เอส บี ตัวพัดลมนะครับ พัดลมก็เป็นพัดลมแบบ สิบสี่ เซนปรับรอบได้ ห้าร้อยถึงสองพัน รอบ Noise Level อยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ด Airflow นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ซี เอฟ เอ็ม นะฮะ Cubic Foot ต่อนาที Max Pressure นะครับ ตัวนี้สำคัญนะฮะ เราอยากได้แรงอัดดีไม่ดีเนี่ย ให้ดูที่ Max Pressure ตัวนี้ที่ สามจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรน้ำ จะน้อยกว่าเจ้าตัว Toughfan นะฮะ Toughfan นี่น่าจะเป็น สามจุดสี่ เลยแหละ Dimension นะครับ สี่ห้าหกคูณหนึ่งสี่ศูนย์คูณยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ตัวหม้อน้ำทำจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวสายทำจากยางความยาว สี่ร้อยหกสิบ มิลหรือ สี่สิบหก เซนนั่นเอง อ่า เรามาแกะกล่องดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แกะก็เปิดแบบนี้ เปิดกล่องมานะฮะ ก็คู่มือใบรับประกัน วิธีการใช้ต่างๆ วิธีการเชื่อมต่อ ที ที อาร์ จี บี Plus นี่ใบรับประกันของเขา แล้วก็เป็นแผ่นโฟม นี่คือกล่อง control นะฮะ นี่คือขาเชื่อมต่อต่างๆ พวกน็อตอะไรอยู่ในนี้ สายต่างๆอยู่ในนี้ แล้วก็พัดลม toughfan RGB สาม ตัว สิบสี่ เซน แล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Water Block กับ Radiator พัดลม toughfan RGB นะฮะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม รอบๆข้างมีฉลุรูแล้วก็มีโลโก้ ที ที ขาวๆนี่คือไฟ RGB ก็จะลอดมานะ บอกว่าเวลาติดไฟแล้วมันสวยมาก สวยจริงๆนะ แต่ละมุมนะครับก็จะเป็นขอบยางกันสั่น ตัวนี้คือทั้งเงียบทั้งแรง มีทั้งหมดให้มา สาม ตัว สังเกตที่ใบพัดนะ มันจะเป็นคล้ายๆขนแมว ตัวนี้เอาไว้ดักอากาศ โมเลกุลของอากาศเนี่ยมันจะได้เกาะติดแล้วก็ถูกปั่นอัดเข้าไปได้มากขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีของทาง Thermaltake สาม ตัว ตัวกล่อง control นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เสียบได้ ห้า ตัวนะครับ พัดลมได้ ห้า ตัว ก็จะมีช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สายเชื่อมต่อต่างๆ มีอะไรมาบ้าง มีให้ สาม เส้น ใน สาม เส้นนี้จะมีสาย ยู เอส บี ก็คือไว้เชื่อมคอมพิวเตอร์ของเราผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายเชื่อมระหว่างกล่องตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่ง ให้มันทำการคุยกันได้ว่าเฮ้ย ใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง ใครจะเป็นเบอร์สองนะ ก็จะมีตัวปรับอยู่ตรงนี้ นะครับ จะมีในคู่มือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ไปเลื่อนเอา ตัวนี้ไว้เชื่อมจากกล่องหนึ่งไปอีกกล่องหนึ่ง ในกรณีที่คุณติดตั้งพัดลมของ Thermaltake หลายชุดนะ นี่มันก็จะเชื่อม ยู เอส บี ไปอีกกล่องหนึ่งเลย แต่ตัวรับของมัน มันก็จะเป็นรับแบบ ยู เอส บี เช่นกันนะฮะ ยู เอส บี เข้า รูหนึ่งเข้า รูหนึ่งออก ไปหาอีกตัวหนึ่ง ไปหากล่องอีกตัวหนึ่งแล้วก็สายไฟเลี้ยงของมันนะ กล่องตัวนี้ต้องการไฟเลี้ยง เป็นแบบโมเล็กนะครับ หัวแบบโมเล็ก สายก็ประมาณ ห้าสิบ เซน ถึง หกสิบ เซน อ่า ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซน ใช้ได้ ยาวๆอยู่ จัดสายง่ายฮะ Thermaltake ไฟเลี้ยงแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ไปเชื่อมต่อ พัดลมเนี่ย เวลาต่อนะ เราก็ต้องต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่กันไป พัดลมตัวที่หนึ่งก็เสียบช่องที่หนึ่ง ถึงเวลาพอมันอยู่ในโปรแกรมแล้วอ่ะ เราสามารถกดคลิกได้ว่า ถ้าเราไม่แน่ใจนะ เขาก็จะขึ้น ขึ้นมาบอกว่าเราเชื่อมพอร์ตไว้กี่ เชื่อมต่อไปกี่อันบ้าง พอเราคลิกแต่ละอันเนี่ย มันก็จะ เปลี่ยนสี RGB ของพัดลมเนี่ยเป็นสีแดง เพื่อ เพื่อจะถามเราว่า เอ๊ะ อันนี้คืออะไร นี่พัดลมรุ่นไหนที่คุณต่ออยู่ แล้วก็เลือกรุ่นที่ถูกต้องเท่านั้นเอง พอคุณต่อสายเสร็จนะฮะ เข้ากล่อง control ยู เอส บี เนี้ยไปเสียบเข้าพอร์ต ยู เอส บี บนเมนบอร์ดของคุณ อุปกรณ์ต่างๆนะ ตอนนี้ยังไม่ติดตั้งนะ แต่ว่าเราก็จะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีการรีวิวแบบ ทดสอบให้ดูเลยว่ามันจะเย็นแค่ไหน ต่อไปมาดูที่ตัวหม้อน้ำนะ หม้อน้ำเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะเบานะฮะ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียม ความหนาก็ สองจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ หรือ ยี่สิบเจ็ด มิลนั่นเอง ตัวสาย เป็นสายยางนะฮะ แล้วก็มีการถักไนลอนไว้รอบๆ ความยาวเนี่ย สี่สิบหก เซนติเมตร แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะฝืนทางอะไร เพราะว่านี้ท่อนี้คุณสามารถปรับได้อย่างอิสระเลย จะหมุนไปซ้ายหมุนไปขวาได้เต็มที่ นะครับ สายตัวนี้เป็นสายเชื่อมต่อปั๊ม เอาไว้ต่อ aio บนเมนบอร์ด เสร็จมันก็จะมี พอร์ต ยู เอส บี ให้ตรงนี้เล็กๆ ยู เอส บี นี้ก็ เช่นกันครับ เราก็เสียบจากนี้ได้เหมือนกัน เสียบเข้าไปเลย ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เข้ากับตัวเมนบอร์ดเพื่อให้โปรแกรม ที ที อาร์ จี บี มองเห็น ร้ายไปกว่านั้นคืออะไร หน้าจอที่คุณเห็นอยู่นี้นะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา คือคุณหมดปัญหาเลยอ่ะ กับที่แบบเสียบเข้าไป มันจะไม่ตรงสายอยู่ข้างบนข้างล่างโลโก้เอียงโลโก้ตีลังกาอะไรเงี้ยจบ หมุนนี่เลย สามร้อยหกสิบ องศา นะฮะ นี่ก็ไฟติดแล้ว สามตัว สวยป่ะ โลโก้ ที ที เห็นไหมฮะ เป็นไงครับ สวยงาม กับเจ้า toughliquid Ultra สี่สองศูนย์ RGB พัดลม สิบสี่ เซน สามตัวไฟ RGB เท่ๆ รอบ สองพัน รอบแรงอัด สามจุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรน้ำนะ เครื่องที่ทดสอบข้างๆเนี่ยก็ใช้ชุดน้ำสามตอน แต่เป็นรุ่นเก่านะฮะ เป็น โฟลิง สามหกศูนย์ ตัวนี้ ที ที Premium Edition นะ ตอนออกใหม่ๆนี่ราคาค่าตัวเหยียบ แปดพัน เหมือนกัน หกพันเก้าร้อย หรือประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มี โฟลิง ดี เอ็กซ์ นะ โฟลิง ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นพัดลมแบบดูโอ ราคากระโดดขึ้นไปอีก น่าจะ แปดพันเก้าร้อย รุ่นนี้ผมถือว่าปั๊มมันอึดมากนะ ก็คือใช้มา หลายปีแล้วอะมันก็ไม่ไม่เป็นไร นะครับ ไม่มีการงองงงแงเลย ก็ถือว่าเป็นสินค้าดีๆของ ที ที Premium เขานะ สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ เราก็จะทำการรีวิวเปรียบเทียบให้ดูกันระหว่าง เจ้า สามหกศูนย์ โฟลิง กับ toughliquid สี่สองศูนย์ ลองใช้จริงดูนะฮะว่าอุณหภูมิเนี่ยจะแตกต่างกันเท่าไหร่ ยังไงคอยติดตามชมนะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจเจ้า toughliquid Ultra สี่สองศูนย์ RGB นี้ ก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Thermaltake ทั่วประเทศเลยนะ ส่วนราคานะครับ toughliquid Ultra สี่สองศูนย์ RGB นะ เจ ไอ บี ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หก ปี ใช้กันลืมๆเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตาม Gu Like Com ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ